สีที่กำลังจะผ่านหน้า ท่านประธานนะครับ
รู้แล้วก็จะถ่ายเขาเดินมา พันมันอยู่สูง
ต่อจากนี้กองเชียร์ลีดเดอร์คือผู้ถือป้ายกองทัพ
ไม่มาได้ไงไม่มาจะเห็นลิงใส่ชฎาเหรอ
และตามด้วย
ลูกสาวออกจะสวยไหม
ในขบวนนักกีฬาประกอบด้วยธงที่มีนามของพญานาคและ
ต้องบอกว่าสวยสดงดงามนะครับเข้ากับสนามกีฬาแห่งนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสีเขียว
เอาแพลวมา
ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงหน้าประธานค่ะ
เออเดี๋ยวให้ไม่ได้4
สีชมพูหยุดก่อนนะคะ
นาที
ผู้ถือป้ายนะครับหยุดก่อนเพื่อรอ
บุปผางามนามปทุมในคงคา สายธาราหล่อเลี้ยงให้เติบใหญ่ พระพิฆเนศร่วมศรัทธาและจิตใจ เก็บบัวไหว้ถวายให้แด่พระองค์ จบไปแล้วค่ะ คณะสีชมพูขอบคุณค่ะ
ดุริยางค์บรรเลงจนกว่านะครับ ทุกสีจะเดินผ่านครบ
เดี๋ยวให้ครบ4 นาทีก็จะหยุดถ่ายแล้ว
ต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะคะ ถือป้ายโดยนายปิยณัฐพัสมุทรค่ะ ห้องม.6/1ค่ะ ต่อไป เป็นป้ายทีมนะคะ มาในทีม